ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการท้าเกรียนพบประชาชนนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะไม่ได้มาเล่นกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาผ่อนคลายกันบ้างนะฮะเนื่องจากว่าในตอนนี้นะฮะยอดติดตามใน YouTube นะฮะประมาณ หกหมื่นห้าพัน คนแล้วนะแล้วก็ยอดวิวรวมทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ล้านนะก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ให้การติดตามและก็สนับสนุนนะฮะแต่จะให้ทำคลิปขอบคุณเฉยๆมันก็น่าเบื่อนะวันนี้ผมก็เลยเปิดโอกาสนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะถามคำถามเข้ามานะฮะอยากรู้อะไรนะฮะถามเข้ามาได้เลยนะเป็น question and answer นะฮะ คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะฮะคำถามแรกนะฮะมาจากน้องสุวิชาชิวซี่นะปัจจุบันพี่ปุ้ยทำงานอาชีพอะไรครับเอ้าเวลาว่างส่วนในทำรายการปัจจุบันมีเครื่องเล่นเกมทั้งหมดกี่ชีวิตเช่น พี ซี Xbox พี เอส ประมาณนี้ครับงงอะ งงครับอ่ะคำถามแรกปัจจุบันทำอาชีพอะไรนะถามกันเข้ามาเยอะมากก็บอกตอนนี้นะคือผมเป็นผู้จัดการแผนกของโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งชื่อย่อ เอ็ม ปัจจุบันมีเครื่องเล่นเกมกี่ชีวิตเครื่องเล่นเกมเรียกเป็นชีวิตนะฮะมันมีชีวิตนะฮะเครื่องเล่นเกมตอนนี้มีแค่ พี สาม พี สี่ แล้วก็ พี ซี แค่นั้นเองแต่ก่อนผมมีหมดเลยนะผมมี Xbox ผมมี Wii ผมมี Wii U ผมมีแต่ตอนนี้ขายแดกมาแล้วครับมีช่วงหนึ่งไม่มีจะกินครับคำถามที่สองนะมาจากน้องชื่อแทรกเตอร์คาคาคุกผมมันก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง <sighs> ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อรายการว่าฟีฟ่าท้าเกรียนนะครับใครเป็นคนตั้งอะไรทำให้พี่ตั้งชื่อนี้นะฮะคือตอนเริ่มต้นตอนแรกก่อนที่จะทำ channel นะผมก็คิดไว้แหละว่าต้องเป็นเกมฟีฟ่าเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเล่นฟีฟ่ามากเลยนะเกมฟุตบอลชอบดูฟุตบอลเชียร์ฟุตบอลเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นฟีฟ่าท้าเกรียนก็ไปนอนคิดนะว่าจะทำยังไงให้คนมาสนใจคลิปเรานะฮะถ้าให้ทำคลิปเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยบางทีคนมันก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยถ้าคลิปมันดูไม่น่าสนใจอ่ะก็คิดว่าเอ้ย เราควรจะมีการชิงตัวผู้เล่นเพื่อให้มันได้ลุ้นให้มันได้ตื่นเต้นอ่ะก็พอคิดคอนเซ็ปต์ได้ออกมาแล้วนะก็ต้องมีชื่อนะฮะฟีฟ่าท้ายิงฟีฟ่าท้ามันฟีฟ่าท้าเล่นฟีฟ่าท้าสู้ผมคิดไว้เต็มไปหมดนะจนมันมันจนมันคิดไม่ออกนะฮะแต่ว่าเอ้ยฟีฟ่าท้าเกรียนมันก็พอจะติดติดหูอยู่บ้างนะก็เลยเอาชื่อชั่วคราวไปก่อนกะว่าเดี๋ยวหาชื่อใหม่นะฮะแต่ทำไปทำมามันก็ก็คิดชื่ออื่นไม่ออกนะฮะก็ช่างแม่งก็ก็ใช้ชื่อฟีฟ่าท้าเกรียนไปเนี่ยแหละฮะอันนี้ความเป็นมาคำถามต่อไปนะมาจากน้องธีนวัฒน์ธนวัฒน์นะฮะวิเศษตรานนท์พี่ครับตอนพี่ถ่ายคลิปพี่อัดตอน replay หรือเล่นไปอัดไปครับเล่นไปอัดไปครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเวลาเราดู replay เรารู้ทุกอย่างแล้วอะแล้วเรามานั่งพากย์ทีหลังมันจะไม่เกิดอารมณ์มันจะไม่มีแบบอารมณ์ร่วมนะที่ที่เห็นเห็นที่ผมเล่นแล้วผมด่าหรือผมอะไรเนี่ยอันนี้คือเห็นตัวผมจริงๆเลยนะคือเวลาผมเล่นคนเดียวไม่ได้อัดกล้องหรืออยู่บ้านอะไรอย่างนี้ผมก็ด่าแบบนี้แหละผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าผม เอ่อไปอัดไปอัดก่อนแล้วก็พูดทีหลังหรือมาเล่นทีหลังทำท่าเล่นทีหลังอันนี้มันจะไม่เป็นธรรมชาตินะอันเนี้ยเป็นธรรมชาติคำถามต่อไปนะมาจากน้องพีระพงษ์คำนี้นะฮะพี่ชอบทำอะไรเป็นพิเศษบ้างครับนอกจากการ cast เกมผมหมายถึงกิจกรรมยามว่างนะไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีแต่ก่อนแต่ก่อนนอกจากเล่นเกมนะฮะก็จะอ่านหนังสือนะชอบอ่านหนังสือมากแต่ตอนนี้คือหลังจากมาทำ channel ฟีฟ่าแล้วเนี่ยแล้วไหนจะต้องทำงานด้วยนะไม่มีเวลาว่างเลย ไม่มีเวลาว่างเลยครับคำถามต่อไปนะเด็ดมากนะฮะจากน้องสไปร์ขวดนะพี่คิดยังไงกับคลิปน้องเนสครับนะฮะ ดำมากช่วงล่าง คำถามต่อไปนะฮะมาจากน้องธงชาติลุมชาติทองถ้าพี่พูดผิดพี่ขอโทษด้วยนะครับพี่ว่าทีมอะไรจะได้แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเชลซีแหละครับดูแล้วมูรินโญ่มัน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 ถ้ามันนำขนาดนี้จะไปตามมันยากนะฮะบอกเลยว่ามันยากนะมันเคี่ยวมูรินโญ่มันเคี่ยวนะผมว่าน่าจะเป็นเชลซีครับคำถามต่อไปนะฮะมาจากน้องชนาภัยศิริวัฒน์ฮะแต้ม ranking ที่เคยเล่นได้มากสุดของพี่ ไอ ดี หลักฟีฟ่าสามเท่าไหร่ถึง สองพัน ไหมอยากรู้พอดูจากฝีมือแล้วไม่ธรรมดาฝีมือธรรมดาครับผมเทพทรูครับ แต้ม ranking ที่เคยเล่นสูงสุดช่วงนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งผมบ้ามากเลยนะแต้ม ranking สูงสุดผมประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันแต่นั่นคือบ้ามากๆตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วคือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็พอแล้วนะก็ขี้เกียจแล้วอ่ะคำถามต่อไปกันฮะมาจากน้องชนานนท์เอิร์ธศิลปชัยนะฮะปีนี้คิดยังไงกับแมนยูครับมีโอกาสแค่ไหนลีกอังกฤษนะฮะมีโอกาสแค่ไหนนะไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทรงทรงสุดๆนะฮะแต่หวังไว้แค่ไหนผมขออันดับสี่ครับแค่นี้พอนะครับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับส่วนเล่นแชมป์ลีกเนี่ยไว้ปีหน้าค่อยว่ากันนะฮะปีนี้ขอหนึ่งในสี่ก่อนนะฮะต่อไปนะเด็ดอีกแล้วนะมาจากน้องคุณกิตเอ๋อซอยตันพี่พี่องคชาตพี่ยาวกี่เซนติเมตรมึงใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรเลยเหรอดูถูกขนาดนั้นเลยนะฮะมึงใช้หน่วยเป็นนิ้วก็ได้มึงเห็นเป็นนิ้วก็ได้แหมโถชิบหายองคชาตพี่ยาวกี่เซนติเมตรนะครับ อืม คำถามต่อไปนะมาจากน้องแม็กซ์สวิทิลอนนะฮะพี่ได้แรงบันดาลใจอะไรถึงให้พี่ทำคลิปออกมานะฮะแรงบันดาลใจนะเริ่มต้นตอนแรกคือก่อนที่จะทำ channel YouTube เนี่ยคือแต่หลักๆแล้วคือว่าต้องเป็นฟีฟ่านั่นแหละนี่คือคิดไว้แล้วนะฮะคนที่เออเป็นแรงบันดาลใจให้ cast เกมอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ตอนแรกก็ต้องเป็น PewDiePie อยู่แล้วนะฮะ PewDiePie ดังที่สุดแล้วอ่ะใน YouTube อ่ะแล้วก็คนติดตามเยอะที่สุดแล้วนะฮะใน YouTube คนนี้แล้วก็พวกฝรั่งนะที่ทำ channel ฟีฟ่านะพวก เค เอส ไอ พวก Comedy Short Gamer นี่ก็ชอบเกรียนชิบหายเฮียเนี่ยแล้วก็ Two Sing แล้วก็ Mini Minster นะครับพวกนี้คร่าวๆนะฮะพวกนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจคือดูแล้วก็ชอบชอบแล้วก็เอามาปรับใช้ในสไตล์ของตัวเองนะครับประมาณนี้คำถามต่อไปนะฮะมาจากน้องดิวช็อปนะฮะพี่ชอบคลิปไหนมากที่สุดเหรอครับเอาแบบฟีฟ่าสิบห้าชอบที่สุดตอนนี้นะก็คลิปเนี่ยแหละครับล่าสุดของฟีฟ่าสิบห้านะที่ผมเปิดได้ Team of the Year นอยเออร์นะฮะทำไมถึงชอบนะคือตอนตกใจเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมลุกขึ้นยืนมาแล้วตอนนั้นผมใส่บ็อกเซอร์คือบ็อกเซอร์ไว้ผมใส่นอนอะแล้วผมลืมตัวไงแล้วกล้องมันเห็นบ็อกเซอร์ ออน เดี๋ยว คือตอนทำคลิปเสร็จแล้วผมก็มาดูโอ้โหไอ้เหี้ยมันทุเรศว่ะผมก็เลยตัดเอาไว้หน่อยนึงนะแต่ตอนนี้อะไม่อายแล้วนะก็เอามาให้ดูเต็มๆกันเลยแต่คลิปคลิปนี้แหละชอบที่สุดคำถามต่อไปนะมาจากน้องบูกี้วรพัฒน์มาโหทรมโหธรนะอ่ะพี่เคยคิดจะเลิกทำไหมครับเคยคิดจะเลิกทำไหมไม่เคยเลยครับมีพักบ้างอะไรบ้างครับเพราะว่าเหนื่อยแต่ว่าคิดเลิกทำไหมตอนนี้ยังไม่เคยครับทำต่อเรื่อยๆแน่นอนนะฮะคำถามต่อไปนะมาจากน้อง อีมิกเอสนะฮะจะ cast เกมให้ดีควรจะเตรียมพร้อมอะไรบ้างให้ผู้ชมดูแล้วสนุกครับจะ cast เกมให้ดีต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างคลิปแรกๆที่ผมทำเลยนะผมมีแค่โปรแกรม capture หน้าเกมแล้วก็กล้องเว็บแคมแล้วก็หูฟังอ่ะอันละสามร้อยแล้วก็ใช้ไมค์อันนั้นแหละครับ cast คือมันก็ไม่ต้องใช้อะไรมากถ้าคิดจะเริ่มเริ่มเลยครับไม่ต้องรออุปกรณ์ที่ดีแล้วอุปกรณ์ที่ดีมันมาตามหลังได้หลังจากเราทำไปสักพักอยู่ตัวสักพักแล้วแล้วเราค่อยหาอุปกรณ์เสริมเข้ามาแต่ตอนแรกคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากนะขอแค่อยากทำอยากทำทำเลยครับแล้วก็เป็นตัวของตัวเองไปแค่นั้นเองคำถามต่อไปนะมาจากน้องเอธีรพัฒน์นะพี่ชอบแมนยูมานานยังครับเหตุผลที่ชอบนะฮะชอบแมนยูมาตั้งแต่ จำเริ่มจำได้เลยอันนี้ไม่ได้โมนะคือความจำแรกอ่ะที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะอันนี้คือจำได้เลยนะตอนเด็กเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นนะฮะเจอคุณพ่อนั่งดูฟุตบอลอยู่นะฮะตอนนั้นไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะว่าใครเตะกับใครนะแต่พอนั่งดูปุ๊บไอทีมที่มันเล่นอยู่อะในทีวีนะคือมันแบบมันสนุกมันเล่นสนุกมันเล่นดูแล้วชอบนะก็เลยถามพ่อว่าให้พ่อทีมนี้ทีมอะไรเหรอพ่อก็บอกว่าแมนยูนะก็เลยอ๋อแมนยูชอบชอบตอนนั้นแมนยูเตะกับลิเวอร์พูลนะฮะชนะด้วยแล้วเอริกคันโตน่ายิงอีกต่างหากก็เลยตราตรึงแล้วก็ชอบมาถึงถึงทุกวันนี้นะฮะอ่าครับก็จบกันแล้วฮะกับท้าเกรียนพบประชาชนมุมตอบคำถามในครั้งนี้นะฮะส่วนมุมตอบคำถามครั้งหน้านะต้องดูก่อนว่าถ้าชอบหรือไม่ชอบนะถ้าเกิดว่าชอบชอบดูนะก็จะทำออกมาให้ดูกันอีกนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ ออน เดี๋ยว ทีมเอาละเอียดนะ